ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของ TimeWORKS Fingerprint Enrollment นะคะ ถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้ก็จะหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ลง เอ่อ ลงทะเบียนเครื่อง สแกนลายนิ้วมือนะคะ คือจะมีให้เลือกว่าจะให้ลงทะเบียนเพื่อใช้ งานด้วยเครื่องอ่านลายนิ้วมือ หรือว่าจะลงทะเบียนเพื่อใช้ด้วยคีย์บอร์ด ซึ่งเราสามารถ ใช้คีย์บอร์ด กดรหัสนะคะ แทนลายนิ้วมือได้ ในที่นี้เราก็เลือกเป็น ลงทะเบียนเพื่อใช้ลายนิ้วมือ จากนั้นนะคะเราก็ต้องทำการลงทะเบียน เครื่องอ่านลายนิ้วมือก่อน ตอนลงทะเบียนนะคะ เราต้อง เสียบเครื่องสแกนลายนิ้วมือ จากนั้นกดที่ปุ่ม Add แล้วก็ใส่หมายเลข ทะเบียน Serial Number นะคะ เมื่อเราใส่รหัสครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียว รหัสลงทะเบียนถูกต้อง จากนั้นก็เซฟนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของการใช้งาน การเพิ่มนะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสพนักงาน รหัสลงเวลา ใช้รหัสเดียวกับรหัสพนักงาน วันที่เริ่มทำงาน คำนำหน้า ชื่อ ตรงนี้จะเป็นภาษาไทยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปก็มาเลือกกะการทำงานนะคะ กะการทำงานก็ คืออยู่ในส่วนของที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกประเภทงวดว่าจะให้จ่ายเงินเดือนเป็นในลักษณะแบบไหน สิบห้า วัน หรือจ่ายเป็นเงินเดือน ถ้ามี โอ ที ให้ก็มาทำการติ๊กตรงนี้ว่ามี โอ ที ให้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องติ๊ก จากนั้นก็ใส่รูป คลิกขวานะคะ โหลด เลือกรูป จากนั้นเราก็มาใส่ลายนิ้วมือนะคะ ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งหมด สิบ นิ้วนะคะ โดยการคลิกขวาตรงนิ้วมือ แล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่ ตรงนี้นะคะ ก็จะให้สแกนลายนิ้วมือทั้งหมด สี่ ครั้ง ในการสแกนควรจะให้ลายนิ้วมือ เห็นก้นหอยได้ชัดเจนนะคะ นอกจากการเก็บลายนิ้วมือแล้วเรายังสามารถเก็บเป็นรหัสได้นะคะ คือสามารถเก็บเป็นตัวเลขได้ คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็สิทธิ์ จากนั้นก็ใส่รหัส สามารถใส่ได้ทั้งหมด ห้า ตัวเลขนะคะ ในการเก็บรหัสก็จะใช้เพื่อเป็นการแทนลายนิ้วมือนะคะ บางทีลายนิ้วมืออาจจะใช้งานไม่ได้ แล้วก็สามารถใช้ตัวเลขพิมพ์ลงในคีย์บอร์ดแทนได้ จากนั้นเราก็มากรอกข้อมูลนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อที่ใช้แสดงในการลงลายนิ้วมือนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆ จากนั้นก็มาเลือกฝ่ายแผนกที่เราได้ทำการสร้างไว้แล้วในส่วนของการตั้งค่านะคะ กะการทำงาน ก็เลือกประเภทงวดพนักงาน และในส่วนของที่อยู่ก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้ ข้อมูลส่วนบุคคล ก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้เหมือนกัน ควบคุมประตูจะใช้ในส่วนของการจำกัดเวลาที่จะใช้ในการเปิดปิดประตูนะคะ ซึ่งสามารถกำหนดเวลาได้ ในส่วนของอื่นๆนะคะ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดอื่นๆเข้าไปได้ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการจัดเก็บ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของการ ลบ พนักงาน ในการที่จะลบพนักงาน เราต้องมาค้นหา ชื่อพนักงานที่เราต้องการจะลบ ซึ่งสามารถพิมพ์ค้นหา เป็นรหัสพนักงานหรือชื่อพนักงานได้ จากนั้นก็ทำการลบ ข้อมูลพนักงานก็ จะถูกลบไปนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขข้อมูลได้ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็ทำการจัดเก็บทุกครั้งนะคะ หลังจากการแก้ไขเสร็จ